นึ่งเฉยๆยังอร่อยเลยค่ะ ค่ะนึ่งไม่ต้องจิ้มอะไรนึ่งกินเปล่าๆค่ะ
แล้วขายยังไงอะคะ แล้วขายยังไง
ก็ แบบนี้ลูกนี้ 60 บาทนะคะอย่างนี้3
อ๋อเหมือนมันสำคัญ
ลูก 100นะคะ
มันม่วงญี่ปุ่นไงมัน
ค่ะ เอาไปไซส์นี้50ค่ะ
อืม
เหมือนมันเหมือนผสมกับไทย
อันนี้ที่นี่ปลูกเองเหรอคะหรือว่า
ใช่ค่ะเป็นของที่นี่และของชาวบ้านด้วยค่ะ
อืม ค่ะดีจังเลย อันนี้สามลูกร้อย
ใช่ค่ะ เลือกได้เลยค่ะมันกับมะพร้าวก็มีนะคะของหายากค่ะ1 ปีมีให้ทานกันแค่หนึ่งหน
ฟักทอง
กาวมะพร้าวมันกาวมะพร้าวเหมือน
ใช่จ้ะ
กาวมะพร้าว
อร่อยค่ะที่นี่มีแต่ของอร่อยค่ะ ใช่ค่ะ
เออนั่นแหละเอาไปย่างกิน อืม
อืม
ใช่ค่ะลูกนี้
พี่ตรงนี้ถ้าอยากได้พันธุ์ในยอดมันเนี่ยมันมีขายไหม
อ๋อพี่เอาตัวนี้ไปฝังเลยค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้
โอ้โหถ้าไม่ฝังมันช้า
หก
ไม่
เอาหก
พอกันค่ะถ้านั่นเราต้องซื้อเอาในเน็ต
อันนี้หกแผ่นนะคะ
ได้ค่ะ
เอาแบบกรอบเอาแบบ
เพราะว่าที่นี่ก็ขยายพันธุ์แบบนั้นเหมือนกัน